อันนี้ถ้าแต่งกิ่งทุเรียนเล็กเขาจะดูอย่างนี้ครับ หนึ่งก็คือตอนเราปลูกใหม่ๆเนี่ยมันมีฉัตร1ฉัตร2ฉัตร3ถ้าเรามีแค่3ฉัตรเนี่ยส่วนใหญ่เรายังไม่แต่งหรือไม่แตะเขาแต่เนี้ยฉัตร4มาแล้วฉัตร5มาแล้ว ข้างล่างนี่เขาเรียกว่าต่ำเกิน เราเห็นต้นใหญ่แล้วเนาะ เห็นต้นใหญ่แล้วว่าพวกนี้มันไม่ได้ขึ้นนะครับมันอยู่ตรงไหนตรงนั้นเพราะนั้นชุดเนี้ยเห็นไหมขั้วกับลูกเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้ว เพราะนั้นถ้ามันขึ้นถึงฉัตร4เมื่อไหร่นับฉัตรเนี้ยนะครับ1 2 3 4เนี่ยมัน5ไป6แล้ว เราก็เคลียร์กิ่งล่างเลยอันนี้เอาเลยเนาะ
เอาเลยป่ะพี่จิ๋ว
<laughs> เนี่ยข้างล่าง
ก็มันจะตัดอยู่แล้วก็จ้องจะตัดอยู่แต่ไม่รู้จะตัดตอนไหน
ข้างล่างเราต้องเอาออกเลย เนี่ยชุดเนี้ยไม่ต้องเสียดายครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรมันบังลมด้วยเห็นไหมเชื้อราทั้งนั้นแสงส่องไม่ถึงลมโกรกไม่ได้ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เป็นพวกรากเน่าโคนเน่าเรามาสตาร์ทตรงนี้กำลังดี การตัดหญ้าก็ง่ายการฉีดยาก็ง่าย
เดี๋ยวยิ่งตัดใหญ่ยิ่งเสียดาย
แล้วพอขึ้นมาปุ๊บตรงนี้เห็นไหมซ้ายได้ตรงนี้ถ้ามันกลางดีอยู่แล้วเราก็เล็มแค่ตรงนี้นิดหน่อยพอครับ อันนี้สวยอยู่แล้วก็เล็มแค่ตรงนี้นิดหน่อยข้างในอะครับที่มันแสงส่องไม่ถึงเนี่ย เห็นไหมลาทั้งนั้นครับ <laughs> เห็นพี่จิ๋วเห็นไหมลาทั้งนั้นเราจะเก็บไว้สะสมเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆมันก็ไปเข้าต้นใหญ่เข้าต้นเล็กของเราหมด เราก็จะเล็มข้างในนิดนิดนึงให้มันโปร่งหน่อย อันนี้สวยอยู่แล้วมันไปทางเดียวอันนี้ไม่ต้องแต่งเยอะ ถ้าเป็นแง้มๆแล้วเริ่มใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะตัดสักนิดนึง อันนี้ก็ไล่เวลาไล่จากข้างล่างอันนี้ซ้าย อันนี้ขวาอันนี้หลัง อันนี้หน้า เนี่ยจริงๆฉัตรเนี้ย1 2 3 4 5เนี่ยถือว่าสวยแล้ว แต่ตรงเนี้ยถ้ามันไม่ชนกันก็อนุโลมได้แต่เนี้ยจะค่อนข้างไขว้นิดนึงแล้วตรงเนี้ยขนานกันพี่จิ๋วดูเห็นไหมตรงเนี้ยกิ่งเนี้ยกับกิ่งเนี้ย3กิ่งเนี้ยมันจะชนกันหมดเลย ถ้ามันชนกัน3กิ่ง1 2 3เอาตรงกลางออกเลย ตรงกลางออกอันนี้เขาจะมีพื้นที่ไว้ลูก แล้วตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เป็นแง่มแล้วก็เราอย่าไปไว้หลายทางพอไว้หลายทางตรงเนี้ยเวลาโตมันก็จะมาไขว้กิ่งนี้ <laughs> มันก็จะมาไขว้กิ่งนี้เพราะนั้นเราไว้ทางเดียวมันจะดูง่าย เนี่ยไว้ทางเดียวอันนี้ก็จะไว้ลูกได้ตรงนี้ก็เหมือนกันจำต้นใหญ่ที่มันแหงนขึ้นได้ไหมครับ
อือฮึ
เพราะเราไม่ได้แต่งตรงนี้ตอนเล็กๆเพราะ
อ๋อต้องแต่ง
จำเจเล็กจำได้เนาะที่มันแหงนขึ้น
ดันมันดันไง
เพราะตรงนี้มันดันเพราะตอนต้นเล็กๆผมจะบอกว่าถ้าใครที่เราไปแนะนำตั้งแต่เล็กเนี่ยให้เราเคลียร์เลยตรงนี้ พอเคลียร์เสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นยอดมันหนัก
มันหนักมันห้อย
มันจะกางโดยธรรมชาติเราไม่ต้องดึงเขา นะครับเนี่ยเดี๋ยวพอยอดมันหนักมันจะเนี่ยอันนี้มันเริ่มดันแล้วเห็นไหมครับแหงนไหม แหงนเลย
แหงนแหงนเริ่มแหงนละ
แหงนเลยตรงนี้เลยบอกว่าต้องเอาออก แล้วพวกเนี้ยใบเยอะเนี่ยไม่ใช่ดีนะครับไม่โดนแสงคือกินปุ๋ยเปล่าให้นึกเสมอว่าใบไหนนี่ไม่